จากการเมืองที่กำลังร้อนระอุอยู่ในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสภาล่มปัญหาภายในของพรรคพลังประชารัฐนายวันชัยสอนสิริสมาชิกวุฒิสภาได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าด้วยเรื่องปฏิทินการเมืองกับปฏิทินดวงเมืองเนื้อหาสาระสำคัญตอนหนึ่งระบุว่าช่างสอดรับกันจริงๆเลือดจะไปลมจะมาตามประสาของดาวเกตที่มีอิทธิพลต่อการสร้างความลับลมคมในสับสนอลหม่านส่งผลให้เกิดความไม่ปกติกับบ้านเมืองในทุกๆด้านเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวสภาล่มซ้ำซากถามว่าแล้วรัฐบาลจะล่มไหมก็ในเมื่อรัฐบาลเป็นเสียงข้างมากแต่เสียงข้างมากล่มแล้วล่มอีกก็เป็นคำตอบอยู่ในตัวอยู่แล้วว่าชะตาชีวิตใกล้จะขาดเต็มทีในช่วงนี้ก็ยังพอประคับประคองกันไปได้แบบสะบักสะบอมพอกลางปีจะกระพือโหมรุนแรงยิ่งขึ้นจะไปหรือไม่ไปก็อยู่ในช่วงนี้แหละปฏิทินการเมืองกับปฏิทินดวงเมืองเดินคู่ขนานกันมาอย่างน่าอัศจรรย์วันที่ 7 กรกฎาคม 2565 ดาวมฤตยูย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภจะสร้างแรงสั่นสะเทือนหวั่นไหวอย่างรุนแรงทั้งเศรษฐกิจสังคมและการเมืองทั้งก่อนและหลังวันเคลื่อนย้ายของดวงดาวถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนประเทศไทยพอปลายเดือนพฤษภาคมสภาเปิดทีนี้แหละทั้งการเมืองและดวงเมืองอีรุงตุงนังกันไปหมดดาวสำคัญสำคัญขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวปะทะกันแรงทั้งภายนอกและภายในและก็ยังมีเรื่องใหญ่ๆในสภาถึงขั้นแตกหักจะอยู่หรือไปก็อยู่ในช่วงนั้นเหมาะเจาะกับการโคจรของดวงดาวพอดีสววันชัยระบุอีกว่าต้นเดือนมิถุนายน 2565 พระราชบัญญัติงบประมาณจะเข้าสภานี่ก็เรื่องใหญ่ถ้าไม่ผ่านรัฐบาลก็อยู่ไม่ได้แล้วก็จะตามมาด้วยการอภิปรายไม่ไว้วางใจถ้ายื่นเมื่อไหร่รัฐธรรมนูญห้ามยุบสภาขืนให้ยื่นก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายหนักเข้าไปอีกและก็เคยมีบทเรียนที่เจ็บปวดมาแล้วใครจะยอมให้เกิดเหตุการณ์แบบเก่าล่ะก็ยุบสภาเสียก่อนไม่ดีกว่าหรือนอกจากนี้ญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญห้ามสวโหวตนายกก็จะจ่อคอหอยตามเข้ามานี่ก็เรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งของทั้งสภาล่างและสภาบนพรรคร่วมรัฐบาลก็จะปั่นป่วนคงจะไม่แทงกักแบบเก่าแน่นอนจะถอนตัวหรือไม่ถอนตัวแตกหักกันตอนนี้เวลาอยู่กับอำนาจมันน้อยเต็มทีเห็นไหมมันเรื่องขาดบาดตายทั้งนั้นตามปฏิทินการเมืองเป็นการแสดงฤทธิ์แสดงเดชของดาวมฤตยูเป็นเรื่องความเป็นความตายซึ่งจะเกิดขึ้นในเวลานั้นประกอบกับปฏิทินการเมืองอย่างที่ว่ามานั้นแต่ละเรื่องมันสาหัสสากรรจ์สัญญาณต่างๆที่ให้เห็นและอาการที่ปรากฏในขณะนี้มันชี้อนาคตกรรมเป็นตัวกำหนดไม่มีใครลิขิตได้ใครจะอยู่ใครจะไปหรือใครจะมาก็เป็นกรรมของแต่ละคนก่อนหน้านี้เองสินแสเข่งได้ทำนายดวงพลเอกประยุทธ์เอาไว้ว่าเป็นปีแห่งทุกขลาภตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนมาแล้วมีเหตุให้เกิดความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งให้เกิดขึ้นและจะต่อเนื่องในปี 2565 ตลอดทั้งปีแต่ในปี 2565 ก็ถือว่าเป็นปีแห่งโชคลาภที่ดวงได้ดาวเกตเข้ามาหนุนดวงชะตามาเสริมให้มีอำนาจหน้าที่ตำแหน่งการงานให้มั่นคงเกิดขึ้นขณะที่โหรฟองสนามพยากรณ์ไว้ว่านายกรัฐมนตรีต้องตีฝ่าทางการเมืองมีแนวโน้มตกจากตำแหน่งหรือถูกไล่ทรยศหักหลังเป็นระยะระยะตลอดปีเพียงแต่จะไล่ได้หรือไม่เท่านั้นหลังวันเกิดที่ 21 มีนาคม 2565 ถึง 21 มีนาคม 2566 ปรากฏการณ์ถ้าช่วงต้นร้ายปลายดีหรือช่วงต้นดีปลายร้ายตำราบอกให้สงบจิตตั้งแต่ 8 เมษายนถึงสิ้นปี 2565 บุญเก่าเริ่มมาแรงพร้อมปรากฏการณ์สั่นสะเทือนความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องหรือคนที่รักกันเหมือนญาติเป็นระยะระยะถ้าเปลี่ยนที่อยู่รถน่าจะถูกโฉลกส่วนอาจารย์โจ้อานัทเผยคำทำนายไว้ว่าปี 2565 พลเอกประยุทธ์ต้องระวังให้มากก็คือคนรอบข้างเพราะบริวารให้โทษอย่าไปเกรงใจคนมากอยากให้มองเห็นภาพความเป็นจริงอย่าคล้อยตามง่ายอย่าขี้เกรงใจจะนำความลำบากมาหาตัวเพราะราหูในดวงกำเนิดทุกอย่างชะงักพระเดชพระคุณลดลงไปรวมทั้งระวังเรื่องของการใช้อารมณ์จะส่งผลเสียต่อตัวเองเป็นปีกระเป๋ารั่วอาจใช้ไปกับบริวารเสียส่วนใหญ่เกิดปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการต่างๆการงานไม่มั่นคงถอยหลังต้องตั้งหลักให้ดีๆต้องกลับมาพิจารณาให้ดีราหูทับพฤหัสการพัฒนาหยุดชะงักจะไปต่อลำบากบริหารงานลำบากส่อแววจะอยู่ไม่ครบเทอมแม้ปีนี้ดวงโหลดแต่รากฐานยังมั่นคงดี